เริ่มต้นกันที่เรื่องของการตั้งคำถามกันนะครับว่ามีกี่ศพที่มีการเสียชีวิตทางภาคใต้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าจะไม่ให้ราคาข้อมูลจากทางบิ๊กโจ๊กขณะที่นายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอธิบายกรณีเรื่องของการจ่ายเงินค่าปลงศพสองล้านบาท เรื่องของกิจกรรมรวมใจไทยฟื้นแดนใต้ในวันนี้ก็มีการรวมร่วมมือร่วมใจกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับผู้ประกอบการเอกชนมากกว่าสามสิบรายมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้โดยการประสานทุกภาคส่วนเพื่อให้ความช่วยเหลือเกิดผลอย่างเร่งด่วนและเป็นรูปธรรมนายกรัฐมนตรีบอกว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้คลี่คลายหน่วยงานรัฐเอกชนอาสาสมัครพื้นที่สามารถที่จะเข้าพื้นที่ได้มากขึ้นรัฐบาลก็มีการเร่งเข้าสู่ระยะฟื้นฟูหรือ Recovery Mode อย่างสมบูรณ์เพื่อช่วยให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตและประกอบอาชีพได้เร็วที่สุดโดยย้ำว่าภาคใต้เป็นภูมิภาคสำคัญของประเทศด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวและการบริการรัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดในการฟื้นฟูส่วนข้อกังวลเรื่องเงินชดเชยผู้เสียชีวิตศพละสองล้านบาทครอบคลุมทุกพื้นที่อุทกภัยหรือไม่ ท่านนายกได้มอบหมายให้ท่านภราดรปริศนานันทกุลผู้อำนวยการสกอชเป็นผู้ชี้แจง นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังคงยืนยันแนวทางปฏิบัติการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยจังหวัดสงขลาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทโดยผู้ประสบภัยสามารถยื่นคำร้องโดยไม่ต้องใช้เอกสารประกอบได้สองช่องทางผ่านทางเว็บไซต์เพื่อแสดงความจำนงขอรับสิทธิการเยียวยา โดยหลังจากยืนยันในระบบแล้วให้ไปติดต่อที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่หรือผู้นำชุมชนเพื่อยืนยันการได้รับผลกระทบ สอง ยื่นคำร้องด้วยตนเองณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ประสบภัยส่วนการจ่ายเงินเยียวยาในวันที่สองตั้งเป้าว่าจะโอนเงินให้ประชาชนอีก เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบหก ครัวเรือนเป็นเงิน แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทกระจายในพื้นที่ สี่ จังหวัดสงขลา เจ็ดหมื่น ครัวเรือนสตูล หนึ่งหมื่นแปดพัน ครัวเรือนนราธิวาส เจ็ดพันสามร้อย ครัวเรือนปัตตานี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือนโดยครม.มีมติให้เห็นชอบจ่ายค่าปลงศพผู้เสียชีวิตในพื้นที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลาอัตราศพละสองล้านบาทนี่เป็นประเด็นที่ต้องใส่ดอกจันนะครับในพื้นที่ที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งก็มีนักข่าวถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องนี้คงยังต้องรอคำตอบครับเพราะว่าถ้าจะจ่ายก็จะเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามนะครับว่าพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนได้พื้นที่ไหนไม่ได้บ้างนะครับ